EATER THE JOURNEY บุกอนุสาวรีย์ชัยกับราดหน้าเนื้อสูตรกวางตุ้งที่ภัตตาคารจ๊ากกี่ใครได้ลองก็ต้องร้องจ๊าก
ใหญ่แค่ไหนก็ต้องรอตามคิวค่ะก็ได้บอกร้านนี้จองหองจริงๆนะอย่างนี้อย่างนั้นโมโหมากๆจองหองก็ไปกินที่อื่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ Eater The Journey ครับวันนี้สองพาคุณผู้ชมนะครับมาหาร้านอร่อยนะฮะกันที่ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับและตอนนี้เนี่ยสองอยู่นะฮะบริเวณซอยรางน้ำนั่นเองนะฮะซึ่งมีภัตตาคารอยู่1ร้านนะฮะต้องบอกว่าเป็นภัตตาคารที่อยู่ข้างทางได้ข่าวมาว่าเจ้าของร้านนี่นะฮะดุมากเลยก็ไม่รู้นะฮะว่ารสชาตินะฮะหรือว่าความดุของเจ้าของร้านจะทำให้เราเนี่ยร้องจ้ากันมากกว่ากันนะครับผมไปกันเลยฮะกับร้านนี้ภัตตาคารจ๊ากกี่ครับ เอาละฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้สองเข้ามาในภัตตาคารจ๊ากกี่กันแล้วนะฮะอยู่กับอาม่านะครับอาม่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันดับแรกขอขอบคุณมากครับอาม่าที่ให้เกียรติกับรายการ Eater The Journey
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ได้ข่าวว่าไม่ได้สัมภาษณ์หลายปีมากเลย
ค่ะ
โอ้โหลูกค้าเยอะมากเลย
ค่ะก็เรื่อยๆนะคะ
นะ ครับเยอะจริงๆครับอาม่าครับอาทีนี้เดี๋ยวอาม่าเล่าให้สองให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าร้านนี้เนี่ยความเป็นมาประวัติเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เริ่มเดิมมันอยู่ที่เยาวราชซอยเรื่องฤทธิ์
อืม
มันรุ่นคุณทวดนะคะที่ขายแต่ไม่ใช่ขายราดหน้าแต่แล้วหลังจากคุณพ่อออกจากภัตตาคารเราก็มาหนักไปมาเปิดภัตตาคารที่นี่
ครับ ครับ
ช่วงที่ระหว่างได้เชิญชวนชิมคุณชายสนัดศรีก็มาชิมราดหน้าก็ลงรายการเส้นหมี่หรือเส้นใหญ่ราดหน้าเนื้อนี่อร่อยกับพวกตับหมูอะไร
ครับ อื
ก็โอเคก็ขายดีมาตลอดหลังจากคุณพ่อเสียกระทันหันไม่ได้ฝึกอะไรไว้เลยก็เลยเปลี่ยนมา
ม
ภัตตาคารปิดทิ้งยังใช้ชื่อภัตตาคารอยู่มาขายเป็นราดหน้าแทน
เหลือราดหน้านี่แหละที่เป็นพระเอกที่เราทำได้
ใช่ใช่นอกนั้นก็คือทำราดหน้ามาตลอดกับมะหมี่เกี๊ยวอะไรพวกนี้อาหารทานเล่นก็ที่เห็นนะคะเกี๊ยวทอดให้กลืนที่ลูกค้าระหว่างรอออเดอร์
ครับ อืม ครับทุกโต๊ะต้องสั่งนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงที่เป็นภัตตาคารรุ่นอากงมาถึงวันเนี้ยปัจจุบันประมาณกี่ปีแล้วครับอาม่า
ย้ายมาจากเยาวราชนี่ปี15นะคะ
อืม
ปีนี้ปี52 53
โอ้โฮนานมากเลยนะอาม่าครับราดหน้าเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดอะเนาะอาม่าคิดว่าที่ร้านของเราภัตตาคารเราเนี่ย ทีเด็ดของราดหน้าของเรานี่มันพิเศษยังไง
สังเกตไหมไปทานทุกร้านอ่ะมันก็ผัดคล้ายคลึงกันน่ะแต่ของเราค่อนข้างจะ
อืม
original ตรงที่ว่ารสชาติของเราอ่ะจัดจ้าน
ครับ
แล้วหน้าออกมาจะขลุกขลิกไม่เหมือนคนอื่นเขาทุกคนมาทานหน้าที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะ
ครับราดหน้าที่นี่เป็นสไตล์ไหนครับอาม่า
ออกสไตล์คนกวางตุ้งค่ะ
อ๋อการเลือกวัตถุดิบในการทำเมนูต่างๆอาม่าเลือกยังไงอะครับ
ใช้วัตถุดิบอย่างดีเลยราคามันก็ราคานี้ได้
อืม ครับ
เช่นยอดผักเนี่ย ลามาเห็นไหมตัดทิ้งหมดเลยเป็นต้นๆน่ะแล้วอย่างเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรพวกนี้เราก็ใช้อย่างเกรดดี
สองเห็นนะมีเมนูบะหมี่ด้วยความพิเศษของเมนูบะหมี่ของที่นี่มันเป็นยังไงครับ
มะหมี่ของที่นี่คือเราสั่งทำแบบมะหมี่ไข่มันทานน่าจะนุ่มหน่อยแล้วหมูแดงเราก็รสชาติรู้สึกว่ามันทำกันคนละอย่างแล้วปูเราก็ใช้เกรดที่ว่าราคาพอสมควรกับราคาที่เราขาย
ครับ มานี่รุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับ
รุ่นที่4แล้วค่ะ
รุ่นที่4แล้วสองได้ข่าวมาว่าที่นี่เนี่ย ขึ้นชื่อว่าเจ้าของร้านดุมาก
โอ้
ขอบคุณนะ
ใครมาเร่งไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะผู้ใหญ่ใครมาทานยังไงก็แล้วแต่ตามคิวหมด เพราะผู้ใหญ่มาสั่งอะไรบอกโอ้ต้องให้ก่อนได้ก่อนเวลาอย่างนี้อย่างนั้นกดดันเรามากๆเราก็ได้พูดคำนี้ออกไปบอกว่าใหญ่แค่ไหนก็ต้องรอตามคิวค่ะก็เลยไปลงหนังสือพิมพ์ต่อว่า
สองเดินเข้ามาในสองจองโต๊ะไว้ก่อนแล้วค่อยมาได้ไหม
ไม่รับจบ
ไม่รับจองนะอันนี้น่ารักมากคุณผู้ชมข้อควรปฏิบัติอาม่าอาหารเป็นจานเดียวไม่มีจานแบ่งให้
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือยังไงอะอาม่า
จานเดียวก็สำหรับคนเดียวแล้วบางคนมาทานขอจานแบ่ง
ครับ
2-3 ใบ
อืม
มันค่อนๆจุกจิกวุ่นวาย
ครับอ่ะมาข้อต่อไปเกี๊ยวน้ำ6ตัวให้ถ้วยแบ่ง2 ใบเท่านั้น
2 ใบ ธรรมดามาทานคนเดียวเราจะขาย5ตัวพอ2คนปุ๊บเราให้6ตัวเพื่อจะแบ่งแชร์กันทานกัน
อืม ครับ
แล้วขออีกถ้วยหนึ่งเราก็ไม่ให้
อืม
ถ้าเป็นผู้ใหญ่จริงๆอ่ะคนแก่ก็ทานน้อยเราอาจจะอนุโลมให้สักอีกใบ2 ใบเขาได้บอกร้านนี้จองหองจริงๆนะอย่างนี้อย่างนั้น
ครับ อื ม
บางทีโมโหมากๆจองหองไปกินที่อื่นมากินทำไมตรงนี้ร้าน ทางร้านกติกาเยอะเราขายหลายๆเจ้าอ่ะ
ครับ
ชั่วโมงเร่งด่วนทุกอย่างต้องทำให้มันรัดกุมแล้วให้ทุกคนได้ของทุกอย่าง
นะฮะ
พร้อมกันแบบไม่ตกบกพร่อง
ครับสองขออนุญาตถามเรื่องความภูมิใจอาม่ารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกภูมิใจมากค่ะเหนื่อยยังไงก็สู้เพราะว่าลูกค้าที่มาทานเนี่ยรู้สึกเป็นลูกค้าที่เอ็นดูทางร้านมากเลยจากรุ่นทำจนแก่เดินไม่ค่อยไหวแล้วก็ยังมาอุดหนุน
ครับ
แล้วไม่ต่อว่าอะไรช้าก็ไม่ต่อว่าก็นั่งรอเป็นชั่วโมงก็ยังรอขอให้ได้ทานขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนนะคะแล้วก็เมตตาทางร้านดีมากเลยไม่เคยทิ้งขว้างหรือว่าอะไรรอนานแค่ไหนลูกค้าก็จะรอ
ครับ
อันนี้กราบขอบคุณจริงๆค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนครับผม
ร้านส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นว่าอนุสาวรีย์ชัยนะคะแต่ทางเราล่างอนุสาวรีย์ชัยรถมันวันเวเข้าไม่ได้เราต้องเข้าทางซอยรางน้ำซอยจะเข้ามาคือซอยวัฒนโยธินอยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้า
ครับ อืม ครับ อืม
เบอร์ที่โทรมานะคะ
อา
02 245 0849
ร้านเปิดทุกวันไหมครับอาม่า
ร้านจริงๆเปิด 11 โมงค่ะ
11 โมงเช้า
ถ้า 11 โมงค่ะ ถ้าลูกค้าจะมาทานต้องรอถึง 11 โมงกว่า ต้องรอคิวขอเรียบร้อยก่อน ถ้าหมดก่อนปิดก่อนวันที่บ่ายโมงครึ่งก็หมด
สองมาถึงแล้วเดี๋ยวสองขออนุญาตสั่งทานหน่อยนะครับอาม่าครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
หลายเมนูเดี๋ยวสั่งให้เต็มโต๊ะเลยนะครับอาม่า
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
แล้ววันนี้ครับทางรายการ Eater The Journey ครับมีผลิตภัณฑ์ยูโรเค้กมามอบให้กับภัตตาคารจ๊ากกี่และอาม่าด้วยนะครับมอบให้เลยนะครับอาม่าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ
นี่คือราดหน้าเนื้อพระเอกวันนี้ที่สองสั่งมาเลยนะครับอันนี้สองสั่งเป็นเส้นหมี่กรอบนะครับเป็นหมี่ขาวคุณผู้ชมโหนี่กรอบมากเลยนะฮะอยากนำเสนอนะฮะเรื่องของตัวเนื้อของเขาก่อนนะครับหมักมาจนนุ่มแบบนี้ฮะ ดูสิคุณผู้ชมเอ้ย enjoy ครับ คุณผู้ชม นี่ขนาดยังไม่ทันเคี้ยวนะเนื้อเนี่ยนุ่มละลายแบบนี่คือความเป็นน้ำราดหน้าของเขาเนี่ยโหมันมีความข้นแล้วก็มีความหอมนี่ครับ เส้นหมี่ขาวกรอบครับ โอ้โห ยิ่งเคี้ยวยิ่งมีกลิ่นหอมของกระทะ เรื่องการผัดการใช้ไฟของเขาของที่นี่นะคือมันต้องเป๊ะต้องแม่นมากจริงนะคุณผู้ชมครับผมดูผักสิอย่างที่อาม่าเล่าให้ฟังนะสวยๆแบบนี้ครับทานพร้อมกันคำใหญ่ๆแบบนี้นะคุณผู้ชมครับ เชื่อแล้วว่าคัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดี เอาละครับคุณผู้ชมมาต่ออีกหนึ่งเมนูครับนี่คือเต้าซี่ปลากระพงนะคุณผู้ชมเขาให้มาเป็นแบบชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยอะ แล้วก็วัตถุดิบในจานนี้นะฮะถ้าเราเห็นเนี่ยก็จะมีพริกแดงพริกหยวกมะเขือเทศแล้วก็จะโดดเด่นเรื่องของพริกไทยดำนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับให้โชว์ชิ้นอื่นๆด้วยนะแบบนี้นะดูสิ อย่ารอช้าคุณผู้ชม enjoy ครับ ความนุ่มความสดเนื้อแน่น ไม่มีเละครับ วัตถุดิบดีมากครับ มาเรื่องของเส้นฮะคุณผู้ชมครับใครที่มาทานที่ร้านเนี่ยนะฮะก็จะสังเกตว่าเขาจะมีสีแบบนี้นะนั่นคือไม่ใช่ความไหม้นะครับจะเกิดจากการผัดของเส้นนะฮะโดยที่ไม่ได้ใส่วัตถุดิบอะไรเลยนะคุณผู้ชมหมายถึงเครื่องปรุงรสเนี่ยนะ กลิ่นขึ้นมาแบบว่าชัดเจนมากเลยอะ โห เส้นใหญ่คือที่สุดครับคุณผู้ชม เมื่อสักครู่นี้สองแอบคุยกับคุณอาลูกค้าดั้งเดิมของที่ร้านที่เขาทานมาตั้งแต่ปี 2517 นะเขายังมาทานอยู่นะคุณผู้ชมและเขาบอกเขาติดใจการผัดของที่นี่มากมาอีกหนึ่งเมนูฮะคุณผู้ชมครับกับเมนูข้าวผัดปูสองจะบอกคุณผู้ชมว่าเมนูนี้คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะบนเมนูในบิลบอร์ดในร้านนะแต่สามารถสั่งได้ดูสิปูเนื้อแน่นๆแบบนี้นะฮะ นี่คือแบบข้าวผัดแบบคลีนๆเลยอะ โอ้โห รสชาติของไข่อ่อนๆแล้วก็เนื้อปูเนื้อแน่นๆแบบนี้ฮะ ไม่ได้มีเครื่องปรุงอะไรเยอะเลยฮะบีบแค่มะนาวกลิ่นรสชาติของการผัดของเขาข้าวเป็นเม็ดๆนะฮะเม็ดใหญ่ๆแบบนี้เดินทางกันต่อครับอีกหนึ่งเมนูสองจำได้ว่าสองได้ทานเกี๊ยวน้ำแบบหน้าตาแบบเนี้ยนานมากละ มีแค่เกี๊ยวกับน้ำซุปนะฮะแล้วก็เรียกว่าต้นหอมแบบปอกแบบคลีนๆสะอาดสะอาดหน้าตาแบบนี้คิดถึงมากจริงๆครับ1ชามจะมี6ตัวครับแล้วก็ signature ของเราถ้วยแบ่งขอได้2ถ้วยเท่านั้น2ใบเท่านั้นฮะดูสิครับโอ้โห คุณผู้ชมไส้ข้างในเนี่ยมีความแบบเฮ้ยมีแบบกลิ่นพริกไทยเหมือนกันนะชัดเจนมากนะคุณผู้ชมครับเนื้อแป้งของเกี๊ยวเนี่ยนะฮะมัน ละลายลื่นนุ่มไปเลยนะครับโหเรียกว่ากลืนลงไปได้เลยอีกหนึ่งเมนูที่สองเดินเข้ามาในภัตตาคารจ๊ากกี่เนี่ยและต้องเห็นทุกโต๊ะต้องมีนั่นคือเมนูนี้ครับเกี๊ยวทอดซึ่งไม่ได้อยู่บนบิลบอร์ดเมนูเช่นเดียวกันคุณผู้ชมแต่สามารถสั่งได้เลยครับแบบนี้ฮะมาเดี๋ยวลองชิมเปล่าๆกันก่อนฮะ กรอบจริงๆ คุณผู้ชมครับมาดูที่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่เป็นสูตรเด็ดของที่นี่เขาเลยครับนี่คือน้ำจิ้มบ๊วยนะคุณผู้ชมครับจะมีความข้นโอ้ยดูสิเหลืองทองเลย โอ้โห รสชาติของบ๊วยชัดเจนมากโหแล้วได้ความหวานนะฮะแล้วก็ความข้น ไม่แปลกใจครับว่าทำไมทุกโต๊ะถึงมี อร่อยทุกเมนูจริงๆนะฮะใครที่มาย่านนี้อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับห้ามพลาดสำหรับภัตตาคารจ๊ากกี่นะครับเดี๋ยวสองจะพาไปร้านต่อไปจะไปร้านไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube 411 Play ครับ